วิธีร้ายเงียบที่ใช้จัดการพวกชอบแขวะ คนที่ชอบแขวะชอบจิกกัด ชอบเหน็บแนมไม่ได้ต้องการเหตุผลค่ะ แต่เขาต้องการปฏิกิริยาจากคุณ ยิ่งคุณแสดงความรำคาญ ยิ่งคุณโกรธ ยิ่งคุณเถียง เขาจะยิ่งได้พลังจากมัน แล้วแขวะต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการโต้ตอบที่ดีที่สุดคือการไม่ให้ค่าในคำพูดนั้นเลยหนึ่งค่ะ ใช้ความเงียบเป็นอาวุธแค่ยิ้มบางๆ แล้วเดินผ่านไป การที่คุณไม่แสดงอะไรเลยทำให้เขาหงุดหงิดยิ่งกว่าการเถียงกลับนะคะสองตอบกลับแบบเหนือชั้นถ้าจะตอบก็ให้ตอบแบบเหนือกว่าค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาจมอยู่กับตัวเองต่อไป และสามยกระดับตัวเอง คือเมื่อคุณเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จอะคนพวกเนี้ยจะเงียบเอง เพราะว่าเขาไม่มีอะไรแขวะคุณได้อีกแล้วจำไว้ว่าเราไม่จำเป็นต้องตอบโต้หมาที่เห่าใส่เราทุกตัวบางครั้งการที่เราหยุดเดินและนิ่งเงียบคือวิธีทำให้มันสงบลงเองค่ะ การที่ไม่ตอบโต้มันไม่ใช่ความขี้ขลาดหรือว่ายอมแพ้แต่มันคือการประกาศว่าเราเหนือกว่าเรื่องไร้สาระพวกนั้น